โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับตอนนี้ใน TXT 7200วันนี้ผู้อยู่กับเกม ARK นั่นเอง
เกมนี้มันกล้วยมันเด้อถ้าปกมันจะบ่ค่อยจับโดนมันหวย
ครับ
เอาลงลง
โอเค คลิปนี้อยู่กับเกม ARK เช่นเดิม มา วันนี้ผมก็สามารถปลดล็อกที่ขี่สไปโนได้แล้วเย่ มาเดี๋ยววันนี้เจ้านะมาเล่นสไปโนกัน โอเคแป๊บนึง ปิดยังวะปิดแล้วใช่ไหม โอเคครับผมปิดแล้วตอนนี้ คือผมได้เหรอ เดี๋ยวคลิปนี้ผมอาจจะส่งให้เตอร์ก็ได้นะเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวซึ่ง ผมได้ artifact แล้วแต่ผมเผลอไปกดทิ้งนะ artifact ผมหายแล้วซึ่งแม่งหาอย่างยากคือกดแตกไปหลายอันมาก ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตก่อน มาขออนุญาตไปเก็บของที่จะเล่นสไปโนแป๊บหนึ่ง โอเคครับมาของพร้อมแน่นอน เดี๋ยว อันนี้ออกก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคซึ่งก็จะมีนี่นี่นี่ไอ้นี่แล้วก็ เดี๋ยวลูกน้อยผมจัดการนะครับ โอเค โอเคครับ นี่กระสุน อันนี้ไปนิดนึงโอเค ผมคิดว่าแค่นี้ก็น่าจะพอมันได้แล้วนะโอเคเดี๋ยวขอ ของอีกนิดนึง แป๊บนึง โอเคมาเสร็จแล้วโอเคเดี๋ยวผมขอ ไปเลยแล้วกันเดี๋ยว ที่ขี่สไปโนผมขอหาแป๊บนึงมันครับยังไงวะ นี่ไงเฮ้ยของพร้อมมีไข่มุกด้วยแต่โชคดีผมมีไข่มุกครับมา ครับมาเลยหนึ่งอัน ครับโคตรนาน โอเค นี่ได้มาแล้ว ที่ขี่สไปโนมา เสียงโคตรดัง มา จะได้ขี่สไปโนแล้ว ฟึบไปโอเค โอ้เนื้อเน่าเยอะมากขอทิ้งเนื้อเน่านิดนึง โอ้เราใส่ไม่ได้เล่นนานเนื้อเน่าเลยเยอะนะครับ เนื้อเน่าไปกองแล้วนะ โอเคเดี๋ยวเก็บเนื้อเน่าไว้101แล้วกัน นี่ครับโอ้โห เฮ้ยโคตรเท่ทุกคน ผมขออนุญาตลดเสียงก่อนนะครับเผื่อเสียงมันแบบตันหูผมนะนี่ลงไปในน้ำ โอ้โคตร เฮ้ยเร็วใช้ได้เร็วใช้ได้ เดี๋ยวครับ มา ไปต่อ เฮ้ยมันก็เร็วใช้ได้นะเนี่ย โอ้เดี๋ยวพวกเรามาเล่นในทะเลมั่งดีกว่ามา เฮ้ยแต่อันนี้ นี่ครับโอ้ my god โคตรโหด เฮ้ยแต่ผมขอไปลุยเกาะคาโน่ดีกว่าเฮ้ยพวกเราจะไปลุยเกาะคาโน่กันใช่ ขออนุญาตเอาอันนี้ไปทางนี้ดีกว่า เฮ้ยแต่ผมคิดว่าทางนี้ดีแล้วโอเค ก็ไป เฮ้ยแต่แบบของเขาดีใช้ได้นั่นน่ะถึงอาจจะช้านิดนึงเดี๋ยวผมคิดว่าอันต่อไปผมน่าจะได้ up speed อะ ครับมา ขึ้นมาเกาะคาโน่แล้ว นี่โอ้โหโคตรเร็วเลย มา กัดเสือข้างหน้าครับทุกคน มาดิ มาดิตะปบไป มีท่าอื่นไหมวะ ท่าคำรามครับทุกคนอันนี้ยืนสองขาโอ้ตะปบตะปบครับตะปบครับโอ้โห โคตรโหดเลยทุกคน ครับ ยืนสองขาจะช้านิดนึง โอเคกลับเป็นเดิมนะอันนี้โอเคไป ครับกัดเลยครับเลเวลเท่าไหร่วะทีเล็กเลเวล12โอเคง่ายมาก เรียบร้อยครับยืนขึ้นตะปบครับตะปบไปโอ้ โหเฮ้ย รถเยอะมากรถเยอะมากมาแตกซะโอ้โห โคตรโหดเลยอ่ะโอ้โหซามจากระยะไกลครับ โอเค โอเค ยืนสองขามันไม่ค่อยโหดหรอกต้องแบบ คือยืนสองขาจะเป็นท่า ที่แบบใช้โจมตีนะส่วนยืนอันเนี้ยจะเป็นท่า speed ใช่มาขาโนข้างหน้ามาเดี๋ยวครับมาเดี๋ยวครับยืนสองขา ยืนสองขายืนสองขาโอ้โหโคตรโหด ตีทีละ90อ่ะคิดดู ฮะโอเค คนนี้ยืนกี่ขาวะ ผมมองไม่เห็นนะ เฮ้ยเคทีเคที งงตัวแป๊บหนึ่ง นี่มาดิ มาดิโอ้โห สะใจสะใจ สะใจมากๆนี่ เดินครับเดิน ฟึบ คำราม นี่ขู่ไปน้องมาดิครับ มาดิครับแตกหนึ่ง โอ้ my god โอ้ โหเลี้ยวอัพแล้ว โอเค ปึ๊บนี่ speed นิดนึง มา speed เสร็จเดี๋ยว up น้ำหนักนะครับ ดูล่าเริงมาก ครับมา เร็วขึ้นอยู่เร็วขึ้นอยู่ นี่ แรปเปอร์ใช่ไหมแรปเปอร์เป็นแรปเหรอแรปเปอร์ โอ้โห โหดจริงเรียบร้อยครับเรียบร้อยมาดิมาดิครับ ครับโอ้ทำไม่เป็นไม่ถึงอ่ะโอ้โหสูงเกิน อันนี้ใช้ทำอะไรวะเนี่ย มันใช้ทำอะไรอ่ะ ผมไม่รู้อ่ะ อันเนี้ยโอเคมันใช้อาวุธบนตัวสัตว์ได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมโอเค นี่ครับ ตรงนี้เยอะ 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 มาดิ ครับ stamina ไม่รี stamina ไม่รี เรียบร้อยครับ โอเคครับตรงนี้เยอะ ฆ่าอีแรง เนี่ยฆ่าอันนี้โอเคแตกแตกแตกหมดแล้วแตกหมดแล้วเจ็บมากเจ็บมาก โอเคตรงนี้ตรงนี้ข้างหลังข้างหลัง จะแตกหมดได้ไงวะเนี่ย พลังมีเลือดโหดจริงๆ อ๋อ สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ stamina หมด stamina หมด แป๊บนึง stamina หมด stamina หมด เติมไปก่อนเติมไปก่อนเติมเลือดด้วยเติมเลือด stamina มาแล้วเต็มแล้วตาย ลูกสองขาลูกสองขา โอเค นี่ ลูกสองขาตกไปไม่รู้ลุกตั้งนานยังนะแต่ผมไม่ค่อยเห็นเนี่ย มาเลย มาเลย เจอไปไอ้น้อง โอเคมันหายทุกอย่างวะเนี่ย นี่ไงหายทุกว่าโอเค ลุยต่อ ครับ เดี๋ยวน้องไปด้วยตอนนี้ มาดิ มาเลยครับมาเลยครับ โอ้โห ฆ่าสัตว์ได้อย่างเยอะ มาเลยมาเลยมาเลยกัดโดนปอเนี่ย ถอยหลังกัดถอยหลังกัด เรียบร้อย โอเคโอ้โหของเยอะทิ้งเนื้อนิดนึง เนื้อเยอะมากโอเค ปึ๊บมา ทิ้งเนื้อทิ้งเนื้อทิ้งเนื้อโอเคอยากได้ที่ขี่ทีเล็กอะ น่าจะมันกว่านี้ ครับ มา โอ้ไม่มีทีเล็กเลยเหรอ เกาะคาโน่ขึ้นชื่อว่าเกาะที่โหดนี่หว่าทำไมไม่เจอทีเล็กเลย ครั้งที่แล้วพอมาเก็บ artifact <laughs> แม่งไม่เจอ artifact แต่เจอทีเล็กอย่างเยอะ นกเก็บไปเลยครับตรงนี้แก แตกหนึ่งไปแล้ว โอ้โหรอมันมาชาร์จรอมันมาชาร์จเรียบร้อย stamina น้อยนะ โอเคครับ โอเค ปึ๊บ ไป ลุยต่อเลย เปิดไฟแป๊บ เดี๋ยวก่อนที่เราขอไปเลยแล้วกัน มันดูยังไงว่าอยากรู้โอเคครับไป มองไม่เห็นอะเปิดไฟแป๊บ <laughs> ก็มองไม่ค่อยเห็นอะ เดี๋ยวครับ มา งั้นก็เดี๋ยวเราจะรอให้เช้าก่อนเลยนะแล้วพวกเราก็จะมาลุยกันต่อโอเค โอเคนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็ตื่นเรียบร้อย <coughs> กินอาหารที่หนึ่ง เฟิร์ไปน่าจะไหวแล้วไป แล้ววันนี้เราก็จะลุยต่อเลยที่ภูเขา ร้อยไป ถ้าเจอกีก้าเราก็จะจับกีก้าด้วย นี่ไงทีเร็กซ์ อยากเจอทีเร็กซ์มานานแล้ว ไป เรียกว่าอะไรวะ เลเวล12เลเวล12มาเลยโอ้โหเลือดเยอะมากไป มาไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่อู้เจ็บมากเจ็บมาก มาเลยโอ้โหเข้าโคตรนาน นี่ผมยืนแทงแป๊บนึงได้ไหมเนี่ย ยืนแทงเลยจังหวะนี้ มาเลย ตอนสุดท้ายเรียบร้อย มา โอเคครับ โอ้ my god สุดไปเลยหรือว่าจะไปแล้ว โอเค ไปตัวนี้มาดิมาดิครับ โอเคเดี๋ยวให้น้องจัดการเองดีกว่า โอเค เฮ้ยเวลายังไม่ถึงอันนั้นเลย ฟึบ แตกไปน้องเรียบร้อยเรียบร้อยฟันมาด้วย โอเค ไป ครับ มาลุยต่อโอ้แรงมากโอเค ได้หมักแล้ว น้ำหนักเลย ขอน้ำหนักเลยตอนนี้ โอเค เลือดกี่วะ โอ้ เฮ้ยกิฟฟินโอ้ยอยากสู้กับกิฟฟินมานานแล้วมา สู้กิฟฟินด้วยสไปโนมันจะโหดสักขนาดไหนมาดูกัน เร็วกี่วะ มาดิเลเวลหนึ่งเลเวลหนึ่งซ่ายังตัวบินอยู่บนฟ้ามา มา โอ้ย ยืนดิยืน โอ๊ย แบบนี้สวนก่อน สวนก่อนนะ ครับ มาเลยครับ แตกไป ไม่แตกวะเรียบร้อยมา โอเคสวยพี่สวยโอ้ชูไปบินบินบิน นึกว่าจะบินแล้ว เดี๋ยว ตรงนี้ นะครับ มาดิ มา จะช้านิดนึงนะครับร่างนี้ แต่น่าจะโหดเนี่ยมา นั่งยืนสองขาโอกไต่เขาได้ นี่คำรามไปโอเค ถึงต่อเลยฟึบ เอ้ย ไป เดี๋ยวนี้ก็จะมาทำให้สไปโนน้อยพอเราลอยนะครับ ครับนี่ลอยแล้ว อู้ยเจ็บมากโอ้โหมา มันก็จะลอยไปทางไหนดี ทางนั้นแล้วกัน เฮ้ยกดผิดครับ ลุยเลยเอ้ยลอยไม่ได้เว้ย เฮ้ยนี่ไงลอยแล้วทุกคนเอ้ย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 ตีเรียบร้อยมา ถ้าอยู่แบบนี้สไปโนจะไม่เจ็บนะครับเจ็บเฮ้ย เจ็บ ฟึบกระโดดขี่โอ้ my god โอ้ my god นี่ขี่ได้แล้วโอเคไปเลย หวังว่าจะไม่เจออัลฟาแล้วกัน อัลฟาเล็กน่าจะสู้ไม่ได้นะครับโอเค ชุบ โอ้โหทีเล็กเพียบเลย3ตัววัด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละปุ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยมา ก็มาดิครับ คำรามไป มาดิ ตบตะปบพับตะปบเลเวลกี่วะ ตะปบไปเรียบร้อยมาดิโอ้ย เฮ้ยเลเวล4โอ้โหตายยากมาก ตะปบตะปบไปโอ้ยแค่ตายแค่ตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลือด50เลือด50แบบนี้ โอเค อันนึงโอ้โหเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดครับทุกคน เฟอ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 แป๊บนึง ถ้าเราไม่เพิ่มเลือดไม่น่าจะสามารถสู้ทีเล็กตัวที่เหลือได้โอเคครับ โอ้ย โหดจ้าดอะ ถ้าผมมีนกนี่ผมเก็บหมดแล้วครับ มาเทเล็กอีก2ตัวมา มามา มา มาแต่คำรามแต่คำรามเลเวล1เลเวล1จัดการเลเวล1ก่อนจ้ะ ลุกขึ้นยืนนี่ นี่ เอาไปกินเอาไปกิน เออ ข้าคือราชาแห่งไดโนเสาร์นี่คำรามครับ โอเค ผมไม่ค่อยได้ยินนะแต่ท่านผู้ชมน่าจะได้ยินเยอะ ครับ ครับโอเค ผมลืมไปแป๊บนึง ต้องนั่งก่อนไป ผมไม่ยุ่งแล้วกันในตัวนี้ ไม่ยุ่งแล้วไอ้พวกกิฟฟิน damage แรงเลือดก็เยอะแถมยังบินได้อีกต่างหากโอ้โห ครับ ผมเคยเจอแบบกิฟฟินเลเวล10แต่เลือด2,000อะคิดดูแล้วผมใช้ต้องการต่อสู้มันเกือบตายเลย โอเค นี่ตรงนั้นเว้ย ตรงนี้ผมจำได้ว่าเคยมีคนเจอกีก้าหลายตัวนะ ใช้ไม่เป็นแต่ก็ดูไปอย่างนั้นแหละโอเค มาแล้ว3ตัว3ตัว3ตัว last shot ฟันคิว last shot ไป มาดิมาดิโอ้ต้อง up stamina แล้ว โอ้ก่อนอื่นต้องรับเลือดต้อง up เลือดก่อน เลือดไม่ตามจริงเลือดได้แล้วแต่โอเคน่าจะต้อง up stamina ที่1,000ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่มาดิ โอ้พลังทำงานพลังทำงานโอ้ my god โอ้ my god เฮ้ยแทไปก่อนนึงแทไปก่อนนึงโอเค อีกหนึ่งว่ากันอีกหนึ่งว่ากัน ฟุบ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 เพิ่มเลือดนะครับเพิ่มเลือด700ก่อน700ก่อน มาประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้แหละ ตายเรียบร้อย เกือบตาย โอเค เหล็ก2ตัว ก่อนอื่นที่จะไป อัพค่าพลังแป๊บหนึ่ง ขอ เลือดก่อนตอนนี้ เลือดไปเยอะๆก่อนเลย1,000พอ เลือด1,000ครับ กับเลือด1,000เรียบร้อยมา ก็มาดิครับโอ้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  ชึบมา มาเลย มาแล้วมาดิมาดิมาดิครับมาดิครับมาดิ ยืนยืนไม่ยืนละ อันนี้คำรามด้วยว่ะไม่ยืนเรียบร้อยนี่พอยืน damage จะแรงมาก โอเคฟึบ โอเคผมเริ่มคล่องแล้ว ทีเล็กโอ้โอ้โอ้พลังฟันพลังฟันครับ นะครับมา จึกจึกไปครับ เลเวล10เลเวล10แบบนี้ต้องยืนยืนได้ยังวะเนี่ยยืนแล้ว ประกบประกบโอ้โหโคตรเยอะมา อย่ามัวแต่คำรามอย่ามัวแต่คำรามนี่ มาดิครับนี่โอ้โหทิ้ง ครับ ฟึบ โอเค โอ้โหเลเวลไกลแบบแล้ว ข้อความเข้า ไม่ค่อยสีเลือดกับทีเล็กนะทีเล็กมัวแต่แบบคำรามนะพวกเนี้ย โอเคไม่กดผิดกดผิดโอเค พูดไปอันนี้ในโทรศัพท์นะ <laughs> อันนี้ในโทรศัพท์นะไม่ใช่ในคอมมาครับ โอเค มาเดี๋ยวใกล้จะจบคลิปแล้ว เราต้องแบบไล่ล่าถึงที่สุดก่อนจบคลิปเดี๋ยวมันยาวมา คลิปสัก25 นาทีกำลังดีมาดีไอตัวนี้คือแบบไม่มี damage เลยนะ มา <laughs> มันไม่มี damage มันทำได้แค่ผลักอะ มาแล้วโอ้ยฆ่าตัวแล้วอะ นั่นทำได้แค่ผลักอะทุกคน กากอะกากมาดิกากอะ <laughs> ยืนเรียบร้อย <laughs> ใช้ยืนฟาร์มก็ได้โอ้โหไม่ยืนฟาร์มก็ได้เยอะเหมือนกันมา คำรามไป อันนี้ยืนอันนี้นั่งโอเคไว้ก่อน มา ต้องแบบฆ่าสักตัวหนึ่งปิดคลิป ตัวนี้ก็ได้ เดี๋ยวค่อยฆ่าแล้วกันเฮ้ยตรงนี้มีทีเล็ก เดี๋ยวรอ stamina ขึ้นโอ้โหตัวนี้โคตรโหดเลย แบบนี้มันต้องจัดเดี๋ยวขอลดแสงแป๊บหนึ่ง ดี อัพไป stamina โอเค โอ้ย ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง กล้อง ได้ใช้กล้องสักทีโอ้ตรงนั้นมีคอยาวด้วยไปกัดคอยาวดีกว่าโอเคก่อนกัดคอยาวกัดเจ้าตัวนี้ก่อน ปุ๊บ โหยืนตะปบยืนตะปบยืนตะปบโอ้โหตีที100อ่ะโอ้ ยืนตะปบตีที100ดูดิ100กว่า150อ่ะ โคตรโหด หนึ่งที โคตรโหดเลย ความเนื้อจากระยะไกลด้วยนะ ครับ ครับมา หมดปกติ ตัวเตี้ยตัวเตี้ยเหรอตัวเตี้ยเหรอ ใครตีวะโอ้โหไอ้พวกปลา มาเลยเล่นตัวนี้แหละตัวสุดท้ายนี่ยืนเลยยืนยืนครับยืนไฟยืนไฟยืนไฟครับ โอเค มาเลยมาเลยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มา ครับ ตัวนี้ คอยาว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 มาดิครับ โอ้ มา เมื่อกี้ไม่ได้ใช้หมวกยืนนั่นแหละ โอเค ล้างหมวก
ได้นะ นี่
ล้างหมวกนะ
กินได้แล้วกินได้
ครับ
กินได้อ่ะ แล้วกัดทำไม
โอ้ my god
ฮะ
ต้องสิตายแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาบ้านมาบ้าน
มาหมดยืนหมดยืนตะปบโอ้
ครับเป็นกันเลย
my god โอ้โห damage โคตรแรง มา โอ้โหแรงจ้าอะ หนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง เรียบร้อยไป เจ็บมากหมดตะปบเนี่ย โอเคฟึบ ไม่คำรามไป โอเคมาขอสู้กับเจ้าตัวนี้บ้างตัวนี้จะมี skill เอ้า
ปรากฏว่าคนบางคนเล่นโทรศัพท์ไปชั่วโมงเต็มๆนะ
ประมาณว่าจบพักไปประมาณ55 นาทีไม่ใช่1 ชั่วโมงแล้วจบค่อยกลับมาเล่น
ก็เหมือนว่า มันมีแต่มันจะตัดไปได้นะว่านั้นแบบไม่ได้นะแบบ
บอมาได้อันนี้อยู่ทำคลิป ครับมา การเจ้าตัวนี้ต่อเลยตัวนี้มี skill อยู่ในน้ำเมื่อกี้ผมดูผิด
น้องแบบเยอะไม่ได้นะ ไปอันตราย
โอเคครับมา เพิ่มเลือดเพิ่ม stamina ได้หมดเลยตอนนี้ โอเคมา ของเขาดีจัดจัด ครับตอนนี้ ย่ำเท้า ดังกึบกับกึบกับเฮ้ยจับกะลีมีมัดดีไหมเอออยากจับว่ะ เฮ้ยจับโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาจับกะลีมีมัดกัน มีที่ขี่มันอยู่มา มันกินอะไรว่าเบอร์รี่ใช่ไหม ไม่มีเบอร์รี่ให้มันอ่ะมีนิดเดียวเดี๋ยวกลับไปเอาก่อนแป๊บนึงโอเค
น้องอ่ะ
นี่ระหว่างทางกลับบ้าน เจอพอดีเลยมาไฟกันดีกว่าเพื่อน ออกดิปลาบู ก็มาเนี่ยครับมาไฟกับเพื่อนตัวเองยืนดิ ยืนตะปบยืนตะปบยืนตะปบ ยืนตะปบเรียบร้อย ครับ ไปดีกว่าอย่าเสียเวลาเลย ครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเดี๋ยว EP หน้าพวกเราก็จะมา จับกะลีมีมัดกันนะครับกะลีมี8อ่ะนั่นแหละ ครับ เดี๋ยวสำหรับใครที่ FC เกม ARK กดไลค์เลยโอเคก็อันนี้ผมก็ไม่ได้ทำนานแล้วนะโอ้ ไม่เดี๋ยวจะให้ปิดคลิป สวยๆหล่อๆเท่ๆไม่ได้เลยเหรอมาธนูมา ธนูที่ได้มาจากอัลฟาโคตรแรงถ้าคอสบัวบ๊ายบายครับคลิปนี้